ข้อตกลงหยุดยิง
ไทยโดนส่อมัดมือชก
ยังเหลือประชุม บี อาร์ ซี อีกสองคณะแม่ทัพภาคหนึ่งภาคสองอย่าเซ็นถ้ามันไม่ยอมเก็บทุ่นและปราบแก๊งคอ สวัสดีมิตรรักแฟนคลับ King-โพธิ์แดงทุกๆท่านเชื่อว่าในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาหลายๆคนต้องเกิดอาการหงุดหงิดเหมือนคิงเป็นแน่แท้เพราะไอ้เหม็นมันใช้ล็อบบี้ยิสที่ชื่อไมเคิลบัฟฟาโลไปจัดฉากรายงานข่าวให้ร้ายประเทศไทยของเราที่ชายแดนแถมยังจัดชาวบ้านทั้งเด็กทั้งคนแก่คนพิการเข้าฉากร้องห่มร้องไห้ว่าโดนไทยปิดทางเข้าบ้านอ้าวอ้าวก็พวกมึงบุกลุกเข้ามาสร้างบ้านบนแผ่นดินไทยนี่หว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเขาก็อลุ่มอล่วยมากพอแล้วแต่ที่คิงหงุดหงิดและแอบหวั่นใจกลับกลายเป็นเรื่องลงนามข้อตกลงหยุดยิงต่างหากเพราะถึงแม้ไทยจะยื่นข้อเสนอให้มันเก็บกู้ทุ่นระเบิดและร่วมปราบแก๊งคอ
เซ็นเตอร์
และแก๊งสแกมเมอร์แต่ไอ้เหม็นก็ไม่ยอมรับพวกเราก็ต้องจำกันได้แล้วว่าการเจรจา จี บี ซี ครั้งแรกที่มาเลเซียมีการลงนามข้อตกลงหยุดยิงกันไปแล้วสิบสามข้อแต่ไม่มีเรื่องเก็บกู้ทุ่นระเบิดกับปราบแก๊งคอเลยและเมื่อวันเสาร์ที่สิบหกสิงหาที่ผ่านมานี้เองมีการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค
ไทยกัมพูชา
หรือว่า อาร์ บี ซี ซึ่งเป็นกลไกทวิภาคีฝ่ายทหารระดับแม่ทัพภาคมีทั้งหมดสามคณะโดยคณะแรกที่เจรจากันก็คือกองบัญชาการป้องกันชายแดนด้านจันทบุรีและตราดของกองทัพเรือไทยกับภูมิภาคทหารที่สามของกัมพูชาซึ่งไอ้เหม็นมันก็แกล้งตีมึนไม่ยอมรับข้อเสนอให้มันเก็บกู้ทุ่นระเบิดไม่ยอมรับเรื่องการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งสแกมเมอร์แล้วทีนี้ในเอกสารที่มีการลงนามยอมรับกันทั้งสองครั้งตั้งแต่คณะใหญ่ จี บี ซี กับคณะ อาร์ บี ซี มันก็ไม่มีเรื่องเก็บกู้ทุ่นระเบิดกับปราบแก๊งคออยู่ในข้อตกลงไงซึ่งเนี่ยแหละที่คิงจะบอกว่าเป็นแผนการของชนชาติที่คบไม่ได้ตั้งใจมาเหลี่ยมใส่เราแล้วยิ่งถ้าให้การประชุม อาร์ บี ซี อีกสองคณะเราปล่อยให้มันเบี้ยวไม่รับข้อตกลงละก็
ไอเหม็นมันก็จะอ้างได้เลยนะ
นี่ไงนี่ไงเอกสารที่ลงนามหยุดยิงกันไม่มีระบุไว้เลยนะว่าเมนจะเก็บกู้ทุ่นระเบิดกับปราบแก๊งคอไทยเอามาจากไหนเนี่ยเมนไม่ยอมรับแม่จริงๆเลยเชียวและเรื่องแบบนี้พวกเราคิดว่ามันจะไม่มีคนอยู่เบื้องหลังสั่งการให้กองทัพลงนามไปก่อนเหรอแม้ไอ้เหม็นจะไม่ยอมรับสองเรื่องนี้ไอ้รัฐบาลทรยศไอ้รักษาการนายกทรยศภูมิต่ำกับไอ้รัฐมนตรีช่วยกลาโหมมันก็ตั้งใจปล่อยให้กองทัพไทยเสียเหลี่ยมบนโต๊ะเจรจาไงจ้าพี่น้องดังนั้นคิงอยากให้พวกเราช่วยแชร์ช่วยบอกญาติสนิทมิตรสหายหน่อยว่าพวกเราคนไทยไม่ยอมรับข้อตกลงหยุดยิงแบบที่กัมพูชาไม่ยอมเก็บกู้ทุ่นระเบิด
ไม่ยอมปราบแก๊งคอ
เพื่อให้เสียงของพวกเราส่งไปถึงแม่ทัพภาคที่หนึ่งและแม่ทัพภาคที่สองที่กำลังรอเจรจาคณะ อ RBC ที่เหลืออีกสองคณะโดยกองทัพภาคที่สองของไทยจะเจรจากับภูมิภาคทหารที่สี่ของกัมพูชาและกองทัพภาคที่หนึ่งของไทยจะเจรจากับภูมิภาคทหารที่ห้าของกัมพูชาเพื่อให้กองทัพที่หนึ่งและที่สองของเรายื่นคำขาดไม่ลงนามข้อตกลงหยุดยิงเด็ดขาดหากกัมพูชายังปฏิเสธไม่ยอมเก็บกู้ทุ่นระเบิดและไม่ยอมปราบแก๊งคอเซ็นเตอร์เผลอๆไอ้แมวก็ได้สั่งการให้ไอ้ภูมิต่ำกับไอ้บิ๊กเล็ก
สั่งทหารไทยให้ลงนามทุกข้อตกลงไปก่อน
โดยที่ทหารอาจไม่ทันเล่พวกมันก็ได้ว่าจะกลายเป็นการลงนามที่ผูกมัดเราเอาไว้แถมตอนนี้พวกมันกำลังใช้มวลชนชาวเขมรมากดดันตามแนวรั้วลวดหนามมันอยากให้เราลื้อลวดหนามเปิดให้คนของมันมาแอบวางทุ่นในดินแดนเรามากขึ้นก็ได้เพราะฉะนั้นแล้วขอให้แม่ทัพภาคที่หนึ่งและแม่ทัพภาคที่สองอย่าไปโอนอ่อนผ่อนตามกับมันถึงเวลาต้องเล่นบทแข็งกับชนชาติทรยศเนรคุณเพราะคนไทยทั้งแผ่นดินไม่คิดอยากจะกลับไปคบค้ากับแม่งอีกแล้วล่อแม่งให้เต็มข้อเต็มแข้งไปเลยหยุดยิงชั่วคราวให้มันกลับมาลุกรานเราใหม่แล้วจะหยุดไปหาพ่อมึงเหรออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ King-โพธิ์แดงกันด้วยนะจ๊ะ